เอาขึ้นไปโลดนะครับก็ถือว่าบริเวณวัดป่ามงคลญาณเฮาเป็นเขตกฐินหมดนั่นล่ะ นะครับเป็นเขตกฐินหมด นะครับว่าถ้าเข้ามาในบริเวณวัดป่ามงคลญาณ เออยับออกมาก็ได้ยับ ยังไก่จะได้บุญบ่ แต่คือว่า อ๋อผู้ไปนั่งทางคน อ่า เอาพ่อเฝ้าครับพ่อเฝ้านะครับพาจะย่อยมากเพิ่นกำลังเฮ็ดเขตกฐินอยู่ อ่ากำลังเฮ็ดเขตกฐินอยู่พ่อเฝ้านะครับเจ้าของต้นเงินกะย่างเข้ามาหาต้นเงินเจ้าของโลดนะครับมา มายกมาย่อ นะครับเพื่อร่วมอนุโมทนาสาธุร่วมถวาย นะครับสังฆทานถวายปัจจัยร่วมกันนะครับหลังจากเขาถวาย ทอดกฐินแล้วนะครับ
ไอ้เราก็ตีเดี๋ยวนะ
เอาพญานาคนะครับเชิญมาบาดนี้
มาเลยกับมาพี่มา ฮัลโหลฮัลโหล มาแล้วมาแล้ว ไหว้พระแล้วก็เก้าคำ ถวายเลยเพราะว่าศีลเขารับไปเขาก็รับดอกศีลได้ เออไหว้พระแล้วก็กล่าวคำถวายกฐิน เออ เลย
ครับ เขาก็ สมณะศีลเขาก็สมณะไปแล้วนะครับ
อ่า
ได้ไหว้พระแล้วก็ถวาย กฐินโลดครับครับตรงกราบพร้อมกันอ่ะกราบ
เอาเครื่องเสียงเข้ากันเลยเด้อบาดนี้
อ่ะไหว้พระพร้อมกัน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ อ่ะครับก็ตั้งใจถวายกฐิน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวะตะเมธานัง อาสาขายาวะขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ อิมังพันเต สะปริวาลัง กฐินะจีวรทุสัง ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมัง สะปริวาลัง กฐินะจีวรทุสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิคันเหตวาจา อิมินาทุเสนะ กฐินัง อัตตลตุ อัมหากัง ทีกลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ท่านรับแล้ว จงการกฐินด้วยผ้านี้เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
สาธ
เอาวางไว้พานเลยวางไว้พานเลย
ุ
วางไว้เลย เอาจับจับจับพัดขึ้น นั่งเลยครับ นั่งก่อนนั่ง ไม่ไม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของอุบาสกอุบาสิกาจากจังหวัดจันทบุรี พร้อมด้วยชาวบ้านภูขาดและบ้านใกล้เรือนเคียง ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ และผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้วแลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะกระทำกฐินภารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
บริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระสิริพัฒน์โรจโน เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินัตถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าหากเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน
สาธุ
เอาโยมถวาย ข้ากัน ทานเลยข้ามข้ามเลยทั้งทานเลย เอาถวายเลย อ่า เอา เอาผู้ใหญ่บ้าน คนนี้ได้บ้านนี่ พาผู้นี้ถวาย เอาไทย เอาไทยเนี่ย คุณดีเออไทยเออ ถวายไทยอยู่ที่พระท่านจันทร์โฮมได้กี่บ้าน ไปที่เพื่อนโฮมได้ เป็นโฮมเพื่อนก็ได้ ข้างบนก็ได้เออ เออตอนนั้นก็ถวายประธาน ประธาน เออประธานสังประธานสังเออตอนนั้น ถวายจันทร์พระคู่เพื่อนบ้านนี่ เอาถวายเลยบ้านนี่ถวายพระไปเลยบ้านทุกทุก เลยเออ เดี๋ยวค่อยรับพร รับพรแล้วก็พรมน้ำมนต์ต่อ อ่า ถวายไปเรื่อยถวายผมก็รับไปแก้วก็ได้นี่ไป เอ้า ต้นเงินเท่ากับยกมาถวาย พระอาจารย์อาจารย์มาเลย เออทั้งนาก็ได้ ยกเข้ามาเลยยกเข้ามาเลยต้นเงินก็มาถวายได้เลยเออ ถวายเลยถวายเลยปัจจัยก็ถวายได้เลยเอามาเด่นออกมาผ่านออกมามาทางหลังทางหลัง มาเด่น อืม ทั้งหมดก็ได้ทั้งหมดก็ได้บุญได้เหมือนได้เหมือน ถวายองค์นั้นก็ได้ไปมาเด่นลุกไปมาเด่นลุกไปพวกกีดกันลุกไปทาง
ประเคนครูบาอาจารย์ข้างนอกก็ได้เด้อฟัง เออทั้งนี้เต็มแล้วอืม พระรับประเคนแล้วยกลงไปก็ได้เด้อ ยกลงไปก็ได้ อ่ะ
ยกขึ้น อ้าวบาดนี้ อ้าว บาดนี้ ญาติโยมก็เตรียม กรวดน้ำรับพรเด้อบาดนี้เตรียมกรวดน้ำรับพร อืม อืม กรวดน้ำรับพร อืม อ้าว
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก่อน
พร้อมกรวดน้ำรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุภวะอภิวาทนาสิริสเนจังบุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาตุขโรคพยาเวราโสกาสัตตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโตชยเสติทนังลาภังโสเทภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุเทจยาสวาสตวัสสาจะอายุจะเจวเสเทภวันตุเตภวตุสัพพมทันติกปัญญาวทัญโยเวทมัจจรากาเรนะทินังอริเยสุอุจุปุเตสุตาทิสุเวปัสสันนมนาตาสเวปุราโหติทักขินาเยตาจะอนุโมทันติไวยาวาจันกโรติวานเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสมาตเตอปติวานเจโตยาตเทนังมหาปรังปุญญานิปรโลกัสเมงปฏิทาโหนติปานินันเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสท ทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
ชยันโต
โพธิยามุเลสักยานังนันทิวัตโนเอวันตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกเสเสปตาวิโภคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตันเตสุนัขตังสุ